สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้องยอมรับนะครับว่าการติดตามข้อมูลเศรษฐกิจโลกณปัจจุบันนั้นถือว่าสำคัญนะครับเนื่องจากว่าในช่วงของสิ้นปีธุรกิจจะต้องวางแผนแล้วครับว่าปีหน้าฟ้าใหม่จะเอาอย่างไรและแน่นอนครับว่ารัฐบาลเองก็จะต้องตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าทิศทางของเศรษฐกิจนั้นอาจจะดูยังไม่ชัดเจนว่าจะฟื้นโดดเด่นไหมจะต้องเติมเต็มมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหรือไม่แต่ตอนนี้นะครับถ้าบรรยากาศของเศรษฐกิจโลกนั้นทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันแล้วครับว่าโลกนั้นข้อที่1คืออาการทรุดตัวลงนั้นไม่เห็นนะครับแต่ว่าอาการที่จะฟื้นตัวขึ้นเนี่ยจะไม่ค่อยเด่นชัดนะครับเริ่มต้นที่สหรัฐอเมริกาเองซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่ถือว่าโตเดี่ยวเนี่ยวันนี้ข้อมูลออกมาเลยนะครับบอกว่าภาพนั้นส่องสะท้อนว่าสหรัฐอเมริกานั้นมีการขาดดุลการค้านะครับกว้างขวางขึ้นครับเดือนล่าสุดคือเดือนกันยายนนั้นขาดดุลการค้าประมาณ 43,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งถือว่าเป็นการขยายตัวที่ เพิ่มขึ้นประมาณ 7% จากเดือนสิงหาคมแล้วก็เป็นการ ส่งออกที่ชะลอตัวลงครับมีการตีความโดยนักวิเคราะห์นะครับบอกว่าช่วงการขาดดุลการค้าที่มากขึ้นของสหรัฐอเมริกาเป็นเพราะการส่งออกที่ลดลงนั้นเนื่องมาจากเศรษฐกิจโลกนั้นมีสัญญาณของการฟื้นตัวแบบเปราะบางครับและอาจจะมีสัญญาณของการชะลอตัวลงนี่คือภาพที่เราจะเห็นเลยนะครับว่าภาพตรงจุดนี้เองทำให้หลายคนก็เหมือนกับจะมองว่าเศรษฐกิจโลกนั้นอาจจะมีอาการนิ่งๆทรงๆและต้องจับตามองว่าจะเป็นอย่างไรเพราะตอนนี้นะครับแม้ว่าราคาน้ำมันดีเซลในบ้านเราอาจจะปรับขึ้นด้วยกลไกภายในประเทศเองแต่ว่าภาพของราคาน้ำมันโลกนั้นที่ตลาดสหรัฐอเมริกายังยืนอยู่ที่ประมาณ77ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับและที่เบรนท์ทะเลเหนือก็อยู่ประมาณ 83-84 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลราคาน้ำมันนั้นดูนิ่งนะครับแม้กระทั่งช่วงที่กำลังจะเข้าฤดูหนาวแต่ราคาน้ำมันนั้นกลับทรงตัวต่ำเช่นเดียวกับราคาทองคำที่อยู่ที่ประมาณ 1,168 ดอลลาร์ต่อออนซ์นั้นเป็นภาพที่เห็นครับว่าเศรษฐกิจโลกนั้นกำลังซื้ออย่างไม่ค่อยมีครับ ภาพแรกจะเห็นเลยนะครับว่าที่ตลาดของโลกณขนาดนี้จับตามองไปที่ยุโรปมากพอสมควรแล้วครับเพราะเมื่อวานนี้คณะกรรมาธิการของยุโรปครับ ได้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะครับและก็ออกมาทำให้ตลาดนั้นมองเห็นภาพเลยว่ายุโรปนั้นปรับประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจลงนะครับและแองเจลาเมอร์เคลนายกรัฐมนตรีของเยอรมันก็ออกมาสำทับพูดต่างกรรมต่างวาระนะครับบอกว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจยุโรปนั้นฟื้นตัวแบบเปราะบางครับ การฟื้นตัวของยุโรปนั้นเปราะบางมากและยุโรปเองนั้นมีความเปราะบางสูงจริงๆและเมอร์เคลก็บอกนะครับว่าเยอรมันจะรักษาวินัยทางการคลังจะไม่ทำเหมือนกับนานาชาติหรือประเทศอื่นๆที่อยากจะกดดันให้เยอรมันนั้นกู้มาเพื่อกระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจครับ นั่นก็คือสิ่งที่แองเจลาเมอร์เคลพูดครับถามว่าทำไมเมอร์เคลพูดอย่างนั้นเพราะเมื่อวานคณะกรรมาธิการยุโรปบอกนะครับว่าเศรษฐกิจยุโรปในปีนี้ยอมรับเลยนะครับว่าในเขตยูโรโซน 18 ประเทศนั้นขยายตัวเพียงแค่ 0.8% ตัวเลขในวงเล็บคือการคาดการณ์ในเดือนพฤษภาคมนะครับปรากฏว่าตัวเลขนั้นคาดการณ์ล่าสุดในเดือนพฤศจิกายนนั้นลดลงเหลือ 0.8% เทียบกับพฤษภาคมที่บอกว่าจะขยายตัว 1.2% ครับพอมองปีหน้าเนี่ยนะครับมีการมองว่าเศรษฐกิจของยุโรปนะฮะยูโรโซนจะเพิ่มขึ้นประมาณแค่ 1.1% เทียบกับที่คาดการเดิมครับว่าจะขยายตัวประมาณ 1.7% ครับนั่นคือภาพที่ชี้เห็นแล้วนะครับว่ายุโรปเองมองว่าเศรษฐกิจของตัวเองนั้นฟื้นตัวแบบไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เช่นเดียวกับอัตราเงินเฟ้อครับยุโรปเองตั้งเป้าว่าเงินเฟ้อจะขยายตัวประมาณ 2% แต่ตัวเลขล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 0.5% นะครับที่มีการคาดการณ์จากเดิมที่คาดว่าเงินเฟ้อจะอยู่ที่ประมาณ 0.8 และปีหน้าเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นอ่อนๆครับเพียงแค่ประมาณ 0.8% เท่านั้นเองเทียบกับที่คาดเดิมไว้อยู่ที่ประมาณ 1.2% นะครับนั่นหมายความว่ายุโรปเองยังคิดว่าเศรษฐกิจนั้นกำลังซื้อยังเปราะบางครับกำลังซื้อยังฟื้นขึ้นไม่มากแม้ว่า ECB ธนาคารกลางยุโรปนั้นจะอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างมากมายถามว่าทำไมคงจะมาจากสาเหตุที่ยุโรปนั้นไม่สามารถที่จะจ้างงานให้เพิ่มมากขึ้นครับการคาดการณ์ในปีนี้การว่างงานอยู่ที่ประมาณ 11.6% ปีหน้าการว่างงานจะดีขึ้นมานะครับแต่เหลือเพียงแค่ 11.3% ยังถือว่าสูงเกิน 10% ครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับประเทศที่มีปัญหาดั้งเดิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสเปนนะครับไม่ว่าจะเป็นกรีซนะครับหรือโปรตุเกสการว่างงานนั้นอยู่ด้วยเลข2หลักและ20กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้น การมองของสหภาพยุโรปนั้นนะครับเป็นการมองว่าปีหน้าการฟื้นไม่เด่นครับ มีมุม2มุมมุมในเชิงที่หลายคนกังวลและห่วงใยก็คือว่าเศรษฐกิจของประเทศชั้นนำของสหภาพยุโรปนะครับในยูโรโซนก็คือฝรั่งเศสกับอิตาลีปีหน้าโตด้วยอัตราประมาณ 0.6 0.7% เท่านั้นครับ ฝรั่งเศสนะครับกับทางด้านอิตาลีนั้นมีปัญหาโครงสร้างภายในเศรษฐกิจนั้นฟื้นตัวต่ำมากนะครับทำให้หลายคนมองว่านี่คือจุดเปราะบางอันหนึ่งที่ประเทศยักษ์ใหญ่อย่างฝรั่งเศสกับอิตาลีนั้นเศรษฐกิจนั้นฟื้นตัวไม่เด่นพร้อมๆกับแรงกดดันที่ผู้นำของฝรั่งเศสก็บอกกับแองเจลาเมอร์เคลว่าเขาขอที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการใช้งบประมาณการคลังแบบขาดดุลเพิ่มเติมได้ไหมซึ่งแองเจลาเมอร์เคลของเยอรมันบอกว่าอย่าทำแบบนั้นต้องรักษาวินัยครับดังนั้นยุโรปเองมีจุดเปราะบางที่ประเทศยักษ์ใหญ่ก็คือทางด้านฝรั่งเศสกับทางด้านอิตาลีรวมทั้งสเปนที่มีการว่างงานสูงนั้นเศรษฐกิจฟื้นตัวไม่เด่นครับแต่จุดที่อาจจะสบายใจคือประเทศกรีซซึ่งเป็นต้นตอของปัญหาทางการเงินของยุโรปปรากฏว่าปีหน้านะครับน่าจะโตได้ดีครับประมาณ 2.9% คณะกรรมาธิการยุโรปมองแบบนั้นนะครับกับปีนี้ที่เทียบว่าโตประมาณ 0.6% ประเทศโปรตุเกสกับประเทศกรีซที่มีปัญหาดั้งเดิมในเรื่องของสถาบันการเงินที่มีปัญหานั้นปรากฏว่าถูกมองว่าปรับตัวดีขึ้นครับแต่ถ้าฉายภาพของยุโรปในระยะยาวนะครับในปี 2559 ยุโรปน่าจะฟื้นตัวดีครับประมาณ 1.7% นะครับในปี 2559 และการอัตราเงินเฟ้อก็จะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 1.5% นั่นหมายความว่าปีหน้ายุโรปยังฟื้นไม่ดีแต่ 2 ปีข้างหน้ายุโรปควรจะพัฒนาดีขึ้นครับภาพถัดไปจะเห็นเลยนะครับว่าประเทศไทยจะตอบสนองเรื่องนี้อย่างไรเพราะถ้ายุโรปฟื้นไม่เด่น จะลากเศรษฐกิจโลกให้ฟื้นตัวไม่ค่อยโดดเด่นเหมือนกันครับนั่นคือจุดที่ประเทศไทยจะต้องวางไว้ก่อนว่าปีหน้าการส่งออกนั้นที่กระทรวงพาณิชย์คาดว่าอาจจะขยายตัว 4-5% นั้นเป็นภาพที่อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงที่การส่งออกอาจจะฟื้นไม่เด่นมากนักกว่าจะฟื้นเด่นๆก็คงจะเป็นช่วงของครึ่งปีหลังซึ่งผู้ประกอบการ SME ผู้ประกอบการที่ส่งออกไปยังนานาชาตินั่นก็คือทางด้านยุโรปนั้นจะต้องระมัดระวังด้วยแต่พื้นฐานของเอเชียและพื้นฐานของสหรัฐอเมริกานั้นยังน่าเติบโตพอใช้ได้นะครับแต่ว่าแน่นอนแหละว่าถ้าเศรษฐกิจโลกไม่โดดเด่นขนาดนี้การเติบโตคงจะไม่ค่อยชัดเจนมากนัก แต่สิ่งสำคัญครับรัฐบาลเองก็ค่อนข้างจะมีความมั่นใจแล้วว่ามาตรการในการกระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทำอยู่นะครับก็คือ 1 การโอนเงินให้กับชาวนาในเรื่องของการดูแลเรื่องต้นทุนการผลิตประมาณ 40,000 ล้านบาทและเมื่อวานครม.อนุมัตินะครับ 8,500 ล้านบาทสำหรับการเข้าไปดูแลต้นทุนการผลิตของชาวสวนยาง 48,000 ล้านบาทที่ถูกอัดเข้าไปพร้อมๆกับงบซ่อมสร้างที่กำลังจะเคลื่อนสู่ระบบเศรษฐกิจนั้นทำให้รัฐมนตรีนะครับ ว่าการกระทรวงการคลังและรองนายกด้านเศรษฐกิจนั้นออกมามองเลยครับบอกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบ 2 อาจจะไม่จำเป็นและเชื่อว่าปีหน้าเศรษฐกิจนั้นน่าจะโตใกล้เคียง 5% ได้น่าจะโต 4% ถึง 5% ได้นั่นคือภาพที่รัฐบาลมั่นใจนะครับเมื่อวานนั้นมีการสำทับด้วยคณะกรรมการร่วมของรัฐและเอกชนโทษทีนะครับคณะกรรมการร่วมของภาคเอกชนคือกกร.ก็คือประกอบด้วยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและก็สมาคมธนาคารไทยออกมาบอกครับว่าสัญญาณเศรษฐกิจนั้นเริ่มมีสัญญาณในเชิงบวกครับ เงินแรกที่เข้าไปกระตุกกระตุ้นก็คือเงินของการดูแลชาวนาและการดูแลชาวสวนยางซึ่งเรื่องนี้นะครับทางด้านผู้บริหารของธนาคารกสิกรไทยคุณบรรทูลล่ำซำก็บอกว่าเป็นสิ่งจำเป็นครับที่จะต้องเข้าไปดูแลระดับฐานรากก่อนเพราะคนเหล่านี้ถ้ามีปัญหากำลังซื้อจะไม่เกิดขึ้นเลยทั้งประเทศ ดังนั้นเนี่ยนะครับทางด้านภาคเอกชนก็ค่อนข้างจะหนุนแหละครับการที่เข้าไปดูแลในเรื่องของผู้มีรายได้น้อยเป็นตัวตั้งเพื่อให้กำลังซื้อกลับมาและตอนนี้สัญญาณที่กกร.บอกก็คือว่าการส่งออกนั้นมองในมุมบวกคือไม่มีสัญญาณสุดและก็มั่นใจว่าการส่งออกในปีนี้ควรจะขยายตัวได้ประมาณ 0 ถึง 0.5% ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวนี้บวกกับทางด้านการเคลื่อนเศรษฐกิจโดยภาครัฐบาลที่อัดฉีดเม็ดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจนั้นน่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยในปีนี้โตประมาณ 1 ถึง 1.5% สัญญาณที่ภาคเอกชนหลายๆฝ่ายนะครับเริ่มออกมาพูดไม่ว่าจะเป็นสหพัฒนพิบูลบอกว่าตัวเลขล่าสุดในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนสัญญาณของยอดขายของสหพัฒนพิบูลนั้นหรือของสหพัฒน์เนี่ยนะครับมีจุดที่มีมุมมองว่าน่าจะมีสัญญาณของการขยายตัวดีขึ้นกว่าเดิม นะครับตัวเลขนั้นออกมาแล้วนะครับขณะเดียวกันนะครับทางด้านบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับก็บอกครับทางด้านมาม่านะครับบอกว่ายอดขายนะครับของไทย President Food นั้นในตอนนี้มองไว้เดิมคือ 5% ตอนนี้กลับมาเป็น 7% แล้ว ดังนั้นภาพตรงจุดนี้แหละครับสัญญาณของการค่อยๆฟื้นตัวของกำลังซื้อภายในประเทศภาคเอกชนเริ่มรับรู้แล้วแต่กกร.ก็บอกครับว่าการลงทุนของรัฐที่จะต้องย้ำให้เกิดเห็นผลโดยเร็วเป็นรูปธรรมนั้น น่าจะค่อยๆเคลื่อนให้เอกชนนั้นเริ่มลงทุนต่อเนื่องนะครับเพราะตอนนี้การลงทุนของภาคเอกชนนั้นอาจจะยังไม่เคลื่อนตัวมากมายนักแต่การบริโภคของภาครัฐนั้นนะครับที่อัดฉีดเม็ดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจและการบริโภคของประชาชนนั้นน่าจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนี่คือภาพที่จะชี้เห็นเลยครับว่าเศรษฐกิจโลกที่ดูซึมๆทางไทยทั้งรัฐและเอกชนก็ยังมองครับว่าเศรษฐกิจภายในประเทศนั้นน่าที่จะค่อยๆขยื่นขึ้นโดยการกระตุ้นของภาครัฐและการบริโภคประชาชนและเอกชนค่อยลงทุนตามครับ
ถ้าสำรวจตรวจสอบทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเศรษฐกิจเป็นแบบนี้แล้วนะวันนี้ค่ะคณะกรรมการนโยบายการเงินต้องใช้มาตรการทางการเงินที่จะเข้ามาดูแลเหมือนกันการตัดสินใจน่าจะเป็นไปในแนวทางไหนคะอาจารย์
ครับตลาดเองก็มองว่าวันนี้ไม่น่าจะพลิกล็อกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คงจะตรึงดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมโดยเหตุผลสำคัญคือว่าดอกเบี้ยขณะนี้เนี่ยน่าจะใช้เป็นเครื่องมือในการหนุนเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวขึ้นนะครับ
ค่ะ
ตลาดยังคาดนะครับว่าการกำหนดทิศทางของดอกเบี้ยไทยนั้นคงจะเป็นไปในทิศทางเดียวกับทั้งโลกครับดอกเบี้ยต่ำนั้นเป็นวาระที่ธนาคารกลางสหรัฐธนาคารกลางยุโรปธนาคารกลางญี่ปุ่นและทุกประเทศนั้นเน้นในเรื่องของการใช้ดอกเบี้ยต่ำนะครับณขณะนี้แม้ว่าประเทศในเอเชียบางประเทศจะเริ่มใช้ดอกเบี้ยขาลงแล้วแต่ละคนมองครับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยโดยคณะกรรมการนโยบายการเงินคงจะไม่ตัดสินใจที่จะลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่คงใช้ดอกเบี้ยระดับเดิมครับเพราะว่าดอกเบี้ยณขณะนี้นั้นยังเอื้ออำนวยต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับและทุกฝ่ายครับก็คาดหมดแล้วครับว่าไม่น่าจะมีประเด็นที่หลุดเลยนะครับดอกเบี้ย 2% เชิงนโยบายนั้นคงจะถูกกำหนดไว้เป็นกรอบเดิมในการพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้ขยายตัวดีขึ้นและคาดว่าจะถูกใช้ไปเรื่อยๆจนถึงประมาณปีหน้านะครับภาพต่อมานะครับจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่ธนาคารประเทศไทยนั้นนะครับได้ใช้ดอกเบี้ยเชิงนโยบายในระดับ 2% ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ถือว่าต่ำนะครับในรอบ 2-3 ปีเนี่ยนะครับ จะเห็นเลยนะครับว่าภาพถัดไปเนี่ยนะครับก็คือตัวดอกเบี้ยที่กำหนดนั้นมีการปรับตัวตามเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงนะครับในปี 2555 เศรษฐกิจไทยขยายตัว 7% แต่พอปี 56 57 ในปีนี้ที่ถูกคาดนะครับว่าจะชะลอตัวลงในปี 57 ขยายตัวไม่ถึง 1.5% ปีที่แล้วขยายตัว 2.9% เนี่ยนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นใช้นโยบายดอกเบี้ยต่ำลงมาโดยตลอดนะครับและดอกเบี้ยประมาณ 2% นั้นถูกตรึงมาตลอดช่วงปีนี้ครับ ภาพที่เราจะเห็นนะครับว่าทุกคนก็เลยมองว่าเศรษฐกิจไทยนั้นกำลังส่งสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้น ซึ่งน่าจะเป็นในช่วงของไตรมาสที่ 4 ปีนี้ หรือไตรมาสที่ 1 ปีหน้า ความชัดเจนคงจะเกิดขึ้นประมาณต้นปีหน้านะครับดังนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยจึงยังไม่จำเป็นครับที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ย เพื่อที่จะระดมเงินฝากหรือระดมเงินออม แต่การตรึงดอกเบี้ยต่ำนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยควรจะทำครับแต่ถามว่าทำไมธนาคารแห่งประเทศไทย จึงไม่ถูกคาดว่าจะลดดอกเบี้ยครับภาพถัดไปจะเห็นนะครับว่าตอนนี้อัตราเงินเฟ้อของเรานั้นอยู่ที่ประมาณ 2.1% ครับภาพโดยทั้งปีเนี่ยนะครับถ้าอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายเป็นตัวตั้ง 2%และลบด้วยอัตราเงินเฟ้อจะทำให้อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงที่เป็นฐานของเงินฝากเนี่ยติดลบครับนี่คือแดนลบนะครับที่เป็นอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบาย และอัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่หักเงินเฟ้อนั่นหมายความว่าคนฝากเงินตอนนี้ขาดทุนนะครับ ทำให้การระดมเงินออมในอนาคตที่เราต้องการใช้เงินลงทุนประมาณ3ล้านล้านบาทสำหรับโครงการลงทุนพื้นฐานของรัฐและโครงการลงทุนของเอกชนอื่นๆเนี่ยถ้าเราไม่ทำดอกเบี้ยให้สูงขึ้นในระยะปานกลางเราจะไม่มีเงินออมมาในการใช้ครับคนจะไม่สนใจในการออมเงินผ่านสถาบันการเงินนะครับแน่นอนครับว่าตรงจุดนี้เนี่ยดอกเบี้ยต่ำขนาดนี้เนี่ยยังหนุนในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ประมาณ 6.75 ถึง 7% ยังเอื้อต่อการกู้ของธุรกิจขนาดใหญ่และ SME ยังพอครับแต่ภาพสำคัญในอนาคตคือดอกเบี้ยเงินฝากควรจะปรับตัวเพิ่มขึ้นดังนั้นเนี่ยหลายคนจึงมองนะครับว่าปีหน้าถ้าเศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นดอกเบี้ยเงินฝากนั้นควรจะเป็นช่วงขาขึ้นและดอกเบี้ยนโยบายนั้นควรจะส่งสัญญาณขึ้นในช่วงของไตรมาสที่2กลางไตรมาสหรือว่ากลางปีหน้าภาพถัดไปจะเห็นนะครับว่าสิ่งที่ดอกเบี้ยเชิงนโยบายเนี่ยนะครับที่ตรึงไว้ขนาดนี้เนี่ยคงจะเอื้อให้ค่าเงินบาทเนี่ยนะครับทรงตัวอยู่ในระดับอ่อนค่าครับประมาณ 32.6 32.7 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเพื่อกระตุ้นการส่งออกเมื่อวานกกร.บอกนะครับว่าแม้ว่าบาทอ่อนประมาณ 32.6 ถึง 32.7 และเอื้อต่อการส่งออกการท่องเที่ยวแต่ประเด็นสำคัญครับก็คือว่าประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นคู่แข่งสำคัญของเราก็อ่อนด้วยดังนั้นธนาคารประเทศไทยควรจะรักษาค่าเงินให้อ่อนใกล้เคียงกับคู่แข่งนะครับตอนนี้ค่าเงินบาทนั้นทรงตัวอ่อนใครที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านการส่งออกก็ต้องยอมรับนะครับว่าท่านสบายใจหน่อยนะครับเพราะว่าทิศทางบาทที่อ่อนค่านั้นช่วยเติมแต้มต่อในการแข่งขันในการส่งออกถือว่าการตรึงดอกเบี้ยไว้และบาทอ่อนนั้นน่าจะช่วยหนุนนำให้เศรษฐกิจไทยนั้นฟื้นตัวในกรอบที่เหมาะสม 1.5% ใกล้เคียงและปีหน้าน่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยโตได้ 4% นะครับนั่นคือภาพที่ถูกมองโดยเอกชนและรัฐบาลเหมือนกันครับ
แต่ว่าก็ต้องมองต่อไปนะคะไม่รู้ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นยังไงจะเป็นไปตามอย่างที่คาดการไว้หรือเปล่านะคะอาจารย์แต่ว่าถ้าใกล้ๆหน่อยวันพรุ่งนี้วันขึ้น15ค่ำวันลอยกระทงนะคะอาจจะเป็นประเพณีของคนไทยนะคะอาจารย์พฤติกรรมในวันลอยกระทงจะสะท้อนภาพเศรษฐกิจได้บ้างไหมคะ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญนะครับและทุกเทศกาลเนี่ยสะท้อนเศรษฐกิจณปัจจุบันหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยเรื่องนี้กันครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ค่ะ